อาย
พระเด้อ
ใช่ค่ะจะสั่งเนื้อแบบเดียวค่ะ เป็นเนื้อหรือเป็นตับคะป้า
เนื้อค่ะ
เป็นเนื้อ
วัด ซื้อลอตเตอรี่เลยนะ
นี่คงจะอร่อย
เอาเบอร์อะไร
702
ขอบคุณหลายๆค่ะ
เสื้อมันไม่มี702เนี่ยมีแต่703เนี่ยเอาอีกเหรอ
บอกเอาแล้ว
ฝากช่องป้าทอนเด้อเด้อหนูนาเด้อ
แล้วเพี่มันมีแต่02 7ไม่มีเลยท่าน
ป้าทอนบ้านกกอกเด้อ
ช่องป้าถอนบ้านกกอกนะ
เอา
ป้าถอนอยู่นี่ค่ะ
เอา 70
ค่ะ
ค่าอะไรนี่
ป้าก็จะขายของตรงหน้าบ้านลุงพลทุกวันเนาะ
วันที่เท่าไหร่
ป้าก็จะมาทำข้าวจี่ให้พวกเราทาน
ทั้งหมด7ต้น
เรื่อง
7ต้น
ต่าง
ป้าอยู่กระเป๋านั่นบ่
ภารกิจปลูกต้นไม้
กระเป๋านี่แหละจะมาใส่คืนเนี่ย
ก่อนไปกรุงเทพครับ ตอนนี้
คุณนานาสวัสดีค่ะ
หรือใส่กระดาษทูนยาเจ้าให้
คนไปเห็นหยังอ่ะนะโอ้ปลูกไม้บ่
ช่างเอ็มออโต้สวัสดีค่ะ
ดอกไม้นะ
สวัสดีค่ะ
ภารกิจนะครับแม่นยำสวยขึ้นมาก
โบกิสวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะคุณค่ะสวัสดี
ต้นไม้ยังไม่ตายเพราะลม
สวัสดียามเช้าทุกท่านนะคะ
ใช่ครับ
ใช่สามีป้าถอนไหมอ๋อ ใช่สามีป้าถอนไหมคะ รายงานตัวด้วยค่ะ FC ทำ
แต่งตัวไป
ไม่ที่ผ่านมาแก
ค่ะไปตัดผมมาใหม่นะคะ
ตายแล้ว
FC เลย FC เลยจำไม่ได้ค่ะ สวัสดียามเช้านะคะ มีใครมาเยี่ยมเอ่ยตอนเช้า
ใช้เวลา
ตัวจริงเสียงจริงแหละ
ป้าถอนเลยค่ะกี้สองอัน
ตัวจริงเสียงจริง
โอ้ยังเร็วมากครับเนี่ย
เมื่อกี้
ถ้าบางคนเนี่ยจะใช้เวลา
ได้เงินเร็วถึงเมื่อแล้วค่ะ
ป้าถอน
แล้วป้าถอน
ป้าถอนทำปลาร้าสับด้วยนะคะ
คนเรา
เดี๋ยว
กินกับข้าวจี่ที่สีแสบค่ะ
นี่เข้าใจแล้วว่าเนี่ย
เดี๋ยวหนูส่งมา
ค่อยเข้าใจอยู่ถ้ามันไม่มี7มันรวมมันมีแต่02ค่อยก็ไม่กล้าซื้อให้เจ้า
แล้วพวกเจ้าเข้าให้น้องนะหมอ
เสร็จแล้วเหรอครับ
เอาสองอันเลย
โอ้ย
หลานเด้
เอามา
ซื้อเรื่องที่ข่าวอีกอัน
ได้เงินไป20 บาทไหม
นึกว่าจะเหลือไว้วันนี้ว่า
ค่ะติ๊บน้อยอยู่พุ่นนะพุ่นในรับจานนะ
สวัสดีคุณอารี
นี่กลับไปจัดกระเป๋า
ค่ะคุณมาตาสวัสดีค่ะคุณปีสวัสดีค่ะ
คือไม่พากันกินก่อนค่อยไปเนี่ยนี่ก็ทุกข์เลย
เป็นยังค่ะ
หมอเอาทอดมาเดี๋ยวใส่ถุง
บ่เอาพ่อบ่เอา
จะเอาปิ้งนะ
เอามาให้เดี๋ยวพ่อบ่เอา
หลาน
ให้นั่ง
กินดูอย่างไร
เด็กน้อยนั่งกินกันน้ำทางมันเนี่ยเอานี่นะใส่ถุงแล้วปิ้งกันบ่
เท่าไหร่
ข้าวเอาใส่นั่นก่อน
เออขายดีใช่เนาะแม่ค้า
ครับตอนมันปลูกต้นไม้ก็เราไป ขึ้นเครื่องบินอยู่สกลครับ ครับผมตอนนี้ ลุงพลกับปลูกต้นไม้แล้วล่ะครับก็เราไปขึ้นเครื่องบินอยู่สกลครับผม ก็มาเบิ่งบรรยากาศรอบๆบ้านเด้อครับบ้านนี้ รอบบ้านตอนนี้ฝนก็ตกลิ่นๆครับผม บริเวณรอบๆบ้านครับฝนตกลิ่นๆ โทษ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  ยาชิเพิ่นก็ เต็ม มาดินกับร้านค้าครับ ตอนนี้บริเวณ คือบ้านครับผม รอบๆบ้าน ครับ ก็มา ทุกคนก็เตรียมตัวลงไปเมื่อให้เมื่อหน้าครับ สุขสบาย ครับผมขอขอบคุณหลายๆด้วยครับมื้อนี้ ที่แวะเข้ามาชมคลิปครับผม ขอบคุณครับ